กินดีๆลูก ยกขึ้นสูงๆกันลูกถ้าจะอ่านมาได้ยกขึ้นสูงๆยกขึ้นยกขึ้นถ้าจะอ่านมาได้กินเออยกขึ้นเออยกขึ้นสูงๆเออเก่ง ได้กินก่อน โอ้บะใจบะใจบะใจ เอาออกลูกเอาฝาปิดออกก่อน โมเดลเอาฝาปิดออกก่อนแล้วก็ยกขึ้น โอ้บะลงบะลงบะลง